เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ ศาสนาพุทธเนี่ยเขาว่ากันเป็นศาสนาแห่งเหตุและผลใช่ไหมครับ แล้วทำไมถึงมีบางเรื่องที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า อย่าไปคิดล่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ล่ะครับ เรื่องที่เรียกว่าอจินไตย หรือพูดง่ายๆก็คือคำถามต้องห้ามของพระพุทธเจ้า ศาสนาที่ห้ามใช้ความคิด ฟังแล้วมันก็จะรู้สึกแปลกๆหน่อยใช่ไหมครับ คือเรามักจะได้ยินกันบ่อยๆ ใช่ไหมครับ ว่าศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาแห่งปัญญา เน้นการใช้ความคิด แต่พอมาเจอเรื่องคำถามต้องห้ามเข้าไป เอ้า มันก็เลยเกิดคำถามตัวใหญ่ ๆ ขึ้นมาเลยว่า ตกลงแล้วมันยังไงกันแน่ เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ จริงๆ แล้วเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนขัดกันนะครับ แต่คำเตือนของพระพุทธเจ้า ไม่ได้มีไว้ให้เราเชื่อแบบงมงายเลยนะ แต่เป็นเรื่องของความอืมเรียกว่าความฉลาดในการใช้พลังงานสมองของเรามากกว่า คือท่านแค่อยากจะบอกว่า เรื่องไหนควรคิด เรื่องไหนคิดไปก็ปวดหัวเปล่า โอเค แล้วอะไรล่ะ คือเรื่องที่ว่าคิดไปก็ปวดหัวเปล่าๆ นี่แหละครับ คือสิ่งที่เรากำลังจะลงลึกกันในวันนี้ ในหัวข้อที่เรียกว่า อจินตยะ สี่ ประการนั่นเอง คำว่าอจินไตยะเนี่ยนะครับ แปลตรงๆก็คือเรื่องที่มันเกินกว่าที่ความคิดปกติของคนเราจะไปเข้าใจได้อะครับ คือมันอยู่เหนือขอบเขตสติปัญญาของเราไปแล้ว และการที่เราพยายามจะไปคิดถึงมันมากๆ เนี่ย มันอาจจะนำไปสู่ความฟุ้งซ่านได้เลยนะ ในพระไตรปิฎกถึงกับเตือนไว้แรงๆเลยนะครับว่า คนที่คิดเรื่องพวกนี้มากไป จะพึงมีส่วนแห่งความเป็นบ้า และได้รับความลำบากเปล่า คือพูดง่ายๆว่ามีสิทธิ์เป็นบ้าได้เลย แล้วไอ้สี่เรื่องที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มาดูกันครับหนึ่งเลยก็คือ พุทธวิสัย พูดง่ายๆก็คือ ความสามารถหรือพลังของพระพุทธเจ้า อันนี้เราคิดตามไม่ไหวหรอกครับสองคือฌานวิสัย หรือพลังของผู้ที่ได้ฌานสมาบัติขั้นสูงสูงสามคือเรื่องกรรมวิบาก คือผลของกรรมเนี่ยมันซับซ้อนมาก เกินกว่าที่เราจะมานั่งคำนวณได้ว่าทำอันนี้แล้วจะได้ผลแบบนี้เป๊ะๆ และสุดท้าย ข้อ สี่ คือ โลกจินดา ก็คือการไปนั่งคิดว่า โลกเกิดมาได้ยังไง จักรวาลจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ ทั้ง สี่ อย่างนี้แหละครับ ที่ท่านบอกว่ามันเกินกว่าที่ตรรกะธรรมดาธรรมดาของเราจะไปหยั่งถึงได้ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้แค่บอกว่าอย่าคิดเฉยๆนะ ท่านมีเรื่องเล่าเปรียบเทียบที่แบบคมคายมากๆเลย เรื่องนี้หลายคนน่าจะเคยได้ยิน นั่นก็คืออุปมาเรื่องลูกศรอาบยาพิษครับ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า มีพระภิกษุรูปหนึ่งครับ ชื่อว่าพระมาลุงไกยบุตร ท่านเนี่ยมีคำถามคาใจเยอะแยะไปหมดเลย เป็นคำถามเชิงปรัชญาเกี่ยวกับโลก เกี่ยวกับจักรวาล แล้วท่านก็อยากได้คำตอบแบบเคลียร์ๆชัดๆ จากพระพุทธเจ้า ประเด็นคือท่านไม่ได้แค่สงสัยเฉยๆนะครับ ท่านถึงขั้นไปทูลขอคำตอบจากพระพุทธเจ้า แล้วก็ยื่นคำขาดเลยว่า ถ้าพระองค์ไม่ตอบคำถามพวกนี้ให้กระจ่างนะ ท่านจะขอสึกจากการเป็นพระไปเลย ทีนี้ล่ะครับคือจุดที่น่าสนใจมาก แทนที่พระพุทธเจ้าจะทรงตอบคำถามเหล่านั้นไปตรงๆนะครับ ท่านกลับเล่านิทานเปรียบเทียบเรื่องหนึ่งให้ฟังแทน เป็นเรื่องของชายคนหนึ่งที่โดนยิงด้วยลูกศรอาบยาพิษ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ มีชายคนหนึ่งโดนยิงด้วยลูกศรที่อาบยาพิษมา พิษกำลังแล่นเข้าสู่ร่างกาย เจ็บปวดก็เจ็บปวด หมอก็กำลังจะมาช่วยดึงลูกศรออกให้ แต่ชายคนนี้กลับบอกว่า เดี๋ยวก่อน หยุด ผมจะไม่ยอมให้ดึงลูกศรออกเด็ดขาด จนกว่าจะรู้ว่าใครเป็นคนยิงมัน คนยิงชื่ออะไร เป็นคนบ้านไหน แล้วธนูที่ใช้ยิงเนี่ยทำมาจากไม้อะไร ซึ่งคำถามทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ช่วยให้รอดตายเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงสรุปเรื่องนี้แบบสั้นๆ แต่คมกริบเลยครับว่า คนคนนั้นน่ะก็คงจะตายไปซะก่อนที่จะได้รู้คำตอบที่เขาอยากรู้ โอ้โห คมมาก ทีนี้พอได้ฟังเรื่องนี้แล้ว ลูกศรในชีวิตจริงของเรามันคืออะไรล่ะครับ ประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สิ่งแรกที่ต้องทำคือดึงลูกศรออกมาก่อน นิทานเรื่องนี้มันเลยทำให้เราเห็นภาพชัดมากๆเลยนะครับ ระหว่างคำถามที่มันไม่จำเป็น ที่มันฟุ้งซ่าน อย่างเช่น ใครยิงเรา ธนูทำจากอะไร กับคำถามที่มันสำคัญกับชีวิตจริง ๆ ซึ่งมีอยู่คำถามเดียวเลยตอนนั้น คือจะดึงลูกศรออกยังไงให้รอดชีวิต นี่แหละครับ คือแก่นของเรื่องทั้งหมดเลยคำสอนของพระพุทธเจ้าจะโฟกัสเฉพาะเรื่องที่จำเป็น เรื่องที่เป็นประโยชน์กับการแก้ปัญหาความทุกข์เท่านั้น เพราะความทุกข์ในใจของเรานี่แหละครับ คือลูกศรอาบยาพิษของจริง คือบาดแผลที่มันสำคัญที่สุดที่เราทุกคนต้องรีบจัดการ โอเค พอเข้าใจหลักการแล้ว แล้วเราจะเอาบทเรียนนี้มาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ยังไง มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ เรามาดูกันว่าเราควรจะโฟกัสที่อะไร อย่างแรกเลยที่ต้องจำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับ ก็คือเวลาของเราทุกคนเนี่ยมันมีจำกัดนะ ชีวิตมันสั้น การที่เราจะมัวแต่ไปเสียเวลากับคำถามที่มันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น ไม่ได้ช่วยให้เราทุกข์น้อยลง มันเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายที่แท้จริงเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่การที่เราต้องไปรู้คำตอบของทุกเรื่องในจักรวาลก็ได้ แต่คือการหันกลับมาจัดการกับปัญหาที่อยู่ตรงหน้า คือความทุกข์ในใจของเราเอง เพื่อหาทางให้ตัวเองเจอความสงบสุข เจอทางสว่าง และเป็นอิสระจากความทุกข์ให้ได้ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามนี้ให้กลับไปคิดทบทวนกันดูนะครับว่า ในชีวิตของเราตอนนี้ เรากำลังใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับพยายามดึงลูกศรแห่งความทุกข์ของเราออก หรือว่าเรากำลังวอกแวก มัวแต่ไปสนใจรายละเอียดของคันธนูที่มันไม่ได้สำคัญอะไรกับชีวิตเราเลย กันแน่ครับ